ครับพบกับดุ๊กนะครับกับช่อง KNOW Name ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก KNOW Name ทุกๆท่านรถเบนซ์เนี่ยเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนแล้วพอมันมาเป็นมือสองราคามันก็เข้าถึงได้ง่ายหลายๆท่านก็อยากหาสภาพดีๆไมล์น้อยๆดุ๊กมาพร้อมกับ อี สองห้าศูนย์ Avantgarde โฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เป็น อี สองห้าศูนย์ นะไม่ใช่ อี สองร้อย รถปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์แค่แสนหนึ่งสามเป็นรถญาติๆดุ๊กเองแหละนะครับคันนี้สภาพสวยสภาพดีเลยรีบเอามารีวิวให้ชมกันนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับไปชมกันครับสภาพห้องเครื่องนะครับด้วยความที่ว่ารถเข้ามาใหม่ก็รีบเอามารีวิวเนาะยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับไม่ต้องตกใจไปจริงๆมันก็สภาพเนียบๆเอี่ยมๆนี่แหละสวยๆใสๆเลยครับผมในส่วนของห้องเครื่องเนาะแห้งๆไม่มีเยิ้มแต่ว่าเนาะไมล์มันไม่เยอะแสนหนึ่งสามเองเจ้าของรถดูแลดีมากๆคันนี้ใช้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบเกียร์ออโต้เจ็ด speed ให้แรงม้าที่ประมาณสองร้อยสี่แรงม้าเพียงพอกับการขับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเดินทางขับช้าๆหรืออยากจะสนุกสนานในบางเวลานะครับผมแล้วมันก็ไม่ได้กินน้ำมันมากด้วยนะครับเพราะว่าพอเป็นเครื่องยุคใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างประหยัดเทคโนโลยีของทางฝั่งยุโรปมันค่อนข้างสูงเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แล้ว body ใหญ่ขนาดนี้มันทำได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โลลิตรเลยนะเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับ คันนี้ก็เป็นโฉมก่อน facelift เนาะเราสังเกตง่ายๆ โคมไฟหน้าเขาจะเป็นสี่ตานะครับก็คือแยกกันสองด้านแบบนี้ไฟหน้าเป็นออโต้นะครับผมเป็น xenon projector ด้านล่างมี daylight แบบนี้มาให้กระจังหน้าโครเมียมสวยๆหรูๆตามสไตล์เบนซ์คันนี้เป็นดาวลอยนะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแบรนด์เบนซ์ดาวสามแฉกเนี่ยทรงอิทธิพลจริงๆนะครับในประเทศไทยล้อลายเดิมนะครับห้าก้านคู่มาพร้อมกับยางไซส์สองสี่ห้า สี่สิบห้าขอบสิบเจ็ดเท่ากันสี่ล้อยางได้เป็นปีสิบเก้านะเนื้อยังนิ่ม ดอกยังเต็มๆใช้ได้อีกนานนะครับ ด้านข้างก็จะมี Badge Blue Efficiency Blue Efficiency ก็เป็นเทคโนโลยีที่รักโลกของ Benz นะครับก็คือปล่อยไอเสียออกมาน้อยมากๆนั่นเองไฟข้างไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงกระจกข้างนะพูดสะผิดเชียวสภาพสีสวยๆอ๋อคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยแลนด์นะเข้าศูนย์ก็ได้เข้าอู่ก็ได้ อี สองห้าศูนย์ รถศูนย์เนี่ยหาค่อนข้างยากเพราะส่วนใหญ่เราจะเจอแต่ อี สองร้อย นะด้านหลังอ่ามา Badge อี สองห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะระบุว่าเป็น Cgi เนาะ เซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคัน ท่อไอเสียออกซ้ายล่าง ที่เก็บของด้านท้ายกันนะครับ โอเค สภาพเอี่ยมๆนะครับ ตาข่ายสองข้างยังอยู่ครบ ไหนดูยางอะไหล่กันหน่อย นี่ ตัวถังสวยๆนะครับผม ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบนะฮะ ก็อย่างที่บอกคันนี้รถญาติดุ๊กเองนะครับ แกมีหลายคัน เลขไมล์ก็เลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับ หนังสีเทาอ่อนนะครับในยุคนั้นก็ยังเป็นสีเทาอ่อนอยู่นะนะ แล้วก็การตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เนาะ ปรับเบาะไฟฟ้า memory เบาะต่างๆนะครับ ล็อกรถปลดล็อกนะฮะ แล้วก็ปรับกระจกเนาะ ข้างล่างก็เป็นเปิดฝาท้ายนะครับ ตรงนี้นะ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับไฟนะครับ แล้วก็มี ฟอกแลมด้านหลังมาให้ สภาพสวยๆ เบาะก็จะมีตัวดันหลังมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวปรับดันหลังนะครับ แล้วก็เนี่ยของเบนซ์เนี่ยเขามีเก๊ะใส่ของตรงเนี้ย นะฮะ ไว้ใส่ของจุกจิกหรือผู้หญิงก็จะใส่รองเท้านะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันครับ กุญแจก็จะเป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้นะครับผมกุญแจครบสองดอกนะ ก็ขออนุญาตเสียบกุญแจแล้วสตาร์ทรถก่อนละกันนะครับ หน้าหนาวที่ไม่มีอยู่จริงนะฮะ โอเคนะครับ ดูเลขไมล์ก่อน นี่แสนหนึ่งสามเข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัยสี่ก้านนะทรงแบบนี้นะครับ เป็น multifunction เนาะข้างหน้าเมนูโทรศัพท์ต่างๆ ปรับไฟฟ้าก็ขึ้นลงเข้าออกนะครับผม โอเค นะครับ มี paddle shift มาด้วย นี่บวกลบนะครับ ลบด้านซ้าย ด้านขวาเป็นการคันเกียร์เนาะ ได้เกียร์เจ็ด speed นะครับ ไอ้ตัวนี้แหละที่มันทำให้ประหยัดน้ำมัน ยิ่งเกียร์ speed เยอะยิ่ง smooth อัตราการกระชากของเครื่องก็จะต่ำนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น รุ่นปัจจุบันของเบนซ์เกียร์เก้า speed smooth มากๆ การบนตรงนี้เป็นการ cruise control นะฮะ ไฟเลี้ยวกับปัดน้ำฝน แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเล็กๆ อันนี้ นี่นี่อันนี้นะฮะ นี่นี่ตรงนี้นี่จึ๊ก ก็คือการปรับระดับพวงมาลัย กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รุ่นนี้นี่น่าจะถูกใจหลายๆคนคือมันไม่มีซันรูฟ อากาศร้อนของประเทศไทยเนาะ ถ้าไม่มีซันรูฟมันก็ช่วยได้เยอะแหละ หน้าจอกลางมี navi ด้วยนะครับ ก็ต่อบลูทูธได้นะฮะ ถัดลงมาก็เป็นไฟฉุกเฉินเนาะ ฟอนต์วิทยุเดิม ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ตัวปรับพนักพิงศีรษะของเบาะหลัง ด้านล่างก็จะเป็นแอร์นะครับ ด้านหน้าสองโซน ด้านหลังหนึ่งโซนนะครับ แล้วก็แบช Avantgarde เนาะ บ่งบอกให้รู้ว่าฉันอยู่รุ่น Avantgarde นะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของนะครับ ใส่แก้วน้ำต่างๆ ถัดมา ตรงนี้ก็เป็นปุ่มหน้าจอ command แล้วก็นี่เป็นโหมดนะครับผม มี Economic กับ Sport สองตัว ช่องเก็บของตรงพนักวางแขน เปิดออกมาก็ ใหญ่พอสมควรครับ เก็บของได้เยอะเลยแหละนะฮะ เก๊ะหน้า สภาพเรียบร้อยดีนะครับ สภาพเบาะสวยๆนะครับผม โอเค มาพูดถึงเรื่อง feeling การขับขี่ดีกว่า รถใหญ่ smooth นั่งสบาย ขับสบาย คือหมายอันนี้พูดถึงการนั่งด้านหน้าก่อนนะ อ่ะ ก็นั่งขับก็สบายนะครับ ไปได้ยาวๆ เนาะ ตามสไตล์เบนซ์ อ่ะ นึกอยากจะเร็วก็เร็วได้ แรงม้าทั้งสองร้อย แล้วก็ยังได้ความประหยัดด้วย เดี๋ยวเราลองไปนั่งข้างหลังกันดูดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ที่วางขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเหลือเยอะนะครับ หนึ่งก็คือดุกตัวเตี้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เอง ขาสั้นด้วยนะฮะ ก็ อันนี้เบาะหน้าก็คือความสูงดุกนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ นี่ที่วางขาเหลือเกือบยี่สิบเซน นะครับ เบาะหลังนั่งสบาย ตัวเบาะใหญ่นะครับ ความสมบูรณ์ของช่องเก็บเอกสารนะก็ยังยืดก็ยังดีอยู่นะครับผม ใช้งานได้ ช่องแอร์ด้านหลัง มีปรับอุณหภูมิ มีปรับพัดลม ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความเย็น เผื่อบ้านไหนมีลูกๆเนาะ ก็ไม่ต้องมาเร่งแอร์ด้านหน้าให้มันเสียงดังน่ารำคาญ แล้วก็นี่เลย ปลั๊ก สิบสอง โวลต์นะครับ ชาร์จ power bank ชาร์จ iPad ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย มีม่านด้านข้างให้นะครับ เป็นม่านแมนนวลนะ มีแบบนี้ ปึ๊บ เขาก็จะมาเกี่ยวข้างบนแบบนี้นะฮะ ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้วก็ช่วยบังแดดได้อีกทางหนึ่งนะ กันความร้อนนอกเหนือจากว่ามีฟิล์มกันแล้วก็มีม่านอีกชั้นหนึ่งนะครับ ม่านแบบนี้นี่ผู้ใหญ่ชอบ คุณพ่อคุณแม่ทุกชอบมากนะครับผม ช่องเก็บของตรงแผงประตูก็มีให้นะครับ จุดยึดเบาะเด็กมีให้สองจุด มีม่านหลังไฟฟ้าให้อีกต่างหากนะครับ อ่ะ ที่วางแขน พร้อม ช่องใส่แก้วน้ำสไตล์เบนซ์ก็กดแล้วมันก็เด้งออกมาแบบนี้ นั่งสบายมากๆ คันนี้ขับก็ดี นั่งก็สบายอย่างที่ลูกบอก นั่งเบาะหลังยิ่งสบาย มีคนขับให้เนาะ อะไรมันก็สบายหมดแหละ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคาไม่แพงเลย ออกห้างก็เกือบสี่ล้าน ชั่วโมงนี้เข้าถึงง่าย จับต้องง่าย เซอร์วิส ช่างอู่นอก ราคาไม่ได้สูงมาก ได้รถดีๆ ปลอดภัย หรูๆ ไว้ใช้ บางท่านก็ตามฝันตัวเองเนาะ ชอบรุ่นนี้ เดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า อี สองห้าศูนย์ คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ครับผมเรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับรายละเอียดของเจ้า E สองห้าศูนย์ Cgi คันนี้ได้รถปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์น้อยๆครับ แสนหนึ่งสาม ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ได้สภาพสวยๆแบบนี้เลย ยางก็ยังใช้ได้อีกระยะหนึ่งนะครับ ปี สิบเก้า แต่ดอกก็ยังดียังเต็มอยู่ มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ใครที่อยากได้ซีดานยุโรปขนาดใหญ่หน่อยนะครับ นั่งได้ สาม คน สี่ คน ห้า คน ห้า คนนะก็แน่นนิดนึง สี่ คนหลวมๆ ไปได้ทุกทิศทั่วไทย อู่นอกเบนซ์เยอะแยะนะครับ จะเข้าศูนย์ก็ได้ เพราะคันนี้รถศูนย์ไทย ก็ตอบโจทย์ในทุกรูปแบบนะครับ รวมไปถึงภาพลักษณ์ที่แน่นอนเนาะเบนซ์หรูดูดีอยู่แล้วครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามา ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุด โทรมาได้เลยครับ น้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้ หรือจะเอามาฝากขายก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ No Name เราเปิดรับฝากขายด้วย คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนๆหนาวๆ รวมไปถึงโควิดก็ยังอยู่ ดูแลสุขภาพกันนะครับ เป็นห่วงพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง No Name ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน No Name กัน สำหรับวันนี้ดูขอตัวก่อนแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ